เคยเห็นไหมครับการใช้เรือขับเนี่ยเรือที่มีโซ่ผูกติดอยู่ด้านท้ายเรือขับบนในบ่อปลาบ่อกุ้งเนี่ยบ่อเนี่ยพอเลี้ยงสัตว์น้ำเขาทำไปทำไมกันนะครับ การใช้เรือลากโซ่นะครับเป็นอีกหนึ่งวิธีในการ บำบัดพื้นบ่อนั่นเองแทนที่จะใช้วิธีการฉีดเลนหรือกำจัดเลนนะครับการเอาน้ำออกให้หมดแล้วฉีดเลนเนี่ยบางทีเราใช้วิธีการเอาเรือลากโซ่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเขามักจะ ใช้การลดน้ำลงระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เอาเรือไปขับบน จะทำงานยังไงนะการใช้เรือลากโซ่เนี่ยมันก็จะเป็นการเอาโซ่ไปตีให้ ตะกอนมันฟุ้งขึ้นมานะครับให้สัมผัสกับอากาศหรือสัมผัสกับออกซิเจนนั่นเองแต่นะครับการตีให้ฟุ้งขึ้นมาอย่างเดียวมันไม่ได้ผลครับมันต้องมีการใช้จุลินทรีย์เพื่อบำบัดไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีการตีเอาตะกอนที่มันหมักหมมอยู่ข้างใต้นะครับหมักหมมเกิดภาวะ ไม่มีออกซิเจนเกิดของเสียต่างๆมากมายพอโซ่มันไปตีเนี่ยมันก็จะ วนฟุ้งกลับขึ้นมานะครับให้สัมผัสกับออกซิเจนแล้วก็จะมีจุลินทรีย์ช่วย ย่อยของเสียเปลี่ยนของเสียให้เป็นของดีนะครับวนซ้ำไปเรื่อยๆนะครับตีตะกอนมันไปเรื่อยๆแล้ว พวกสิ่งหมักหมม ขี้ปลาอาหารเหลือที่มันเน่าเหม็นอยู่เนี่ยมันจะค่อยๆเปลี่ยนกลายเป็นของดีหรือเป็นปุ๋ยนั่นเองนะครับ เป็นปุ๋ยเป็นสารอาหารสำหรับ การเพาะอาหารธรรมชาติ อย่างนั้นนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นหลักการของการใช้เรือลากโซ่นั่นเองแทนการฉีดเลนนะครับ จุลินทรีย์บวกอากาศได้ดินได้พื้นบ่อคุณภาพดีนั่นเองนะครับ